หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังเกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่ 1เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพจนเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น ตอบแทนแก่เรา
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิกมาพบกับรายการโลกสีเขียวเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมงนะเจ้า 12:30 น.แผ่ว 12:55 น.ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศใน8จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวัน ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้เราก็ยังอยู่พร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชนีอินทโนท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ชวนท่านผู้ฟังเกษตรกรครอบครัวมก.เฮามาจัดการเศษวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดความยั่งยืนจะแยะจะใดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะเจ้าตะกี้อาจารย์อู้ไปหลายเรื่องละแปลงปุ๋ยหมักก็ได้แปลงแก๊สชีวภาพก็ดีแปลงไบโอชานะเจ้าเป็นการเผาถ่านแบบปิดเนาะรายละเอียดเป็นจะใดเพิ่มเติมเราไปขอความรู้กับท่านอาจารย์กันต่อดีกว่าท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรีอินทโนเรียนเชิญต่อเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
เจ้า ช่วงที่แล้วเราได้อู้ถึงเอาเศษวัสดุไปแปลงเป็นปุ๋ยนะเจ้าแต่จริงๆมันมีวิธีการจัดการหลายวิธีค่ะเนาะทุกวิธีในการจัดการเนี่ยมันก็จะลดผลกระทบของสิ่งแวดล้อมลงได้ทุกวิธีค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะว่าทำให้มันหายไปเลยอะได้ก่อมันตึงบ่ได้ค่ะอย่างใดมันก็ตึงบ่ได้แต่เราลดได้ก่อ เอาได้เจ้าซึ่งครั้งแรกที่อู้เนาะเราพยายามลด โดยการเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักละ นะคะและตัวนี้เราลองมาอู้กันแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราจะ ใช้วิธีอื่นได้ก่ออย่างคราวที่แล้วเนาะคือให้ความรู้ทางด้านการทำไบโอชาไปละ ไบโอชานี่มันก็ลด ปริมาณการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเผาเหมือนกัน มันก็เผาเหมือนกันนะมันก็ต้องปล่อยเหมือนกันค่ะแต่อย่าลืมว่ากรรมวิธีในการทำไบโอชาเนี่ยมันจะบ่เหมือนการเผาทั่วไปเจ้าเพราะถ้าเผาเศษวัสดุเพื่อเอาขว้างเนี่ยมันจะเผา ในที่โล่งเนาะเผาควันมุ้งมุ้งจุ้งจุ้งไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นไบโอชาเนี่ยเราจะเผาในสภาวะปิด เนาะซึ่งสภาวะปิดมันดีจะได้อันนี้มันก็จะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์หน่อยละเผาในสภาวะปิดมันจะมาทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนเนาะเพราะว่า เวลาเราเผาในที่ปิดเนี่ยสารอนินทรีย์ระเหยง่ายที่มันอยู่ในเศษวัสดุอ่ะมันจะค่อยๆคายออกมาค่ะ
เจ้า
แล้วพอมันคายออกมามันก็จะทำให้ช่วยติดไฟได้ง่าย
เจ้า
เจ้า
จะต้องลืมให้ฟังแหมน้อยเนาะเจ้าว่าอันกรรมวิธีในการอันเนี่ยเรื่องการเผาแบบใช้เตาไบโอชาเนี่ยเจ้าจัน
เหมือนเตาแก๊ส <laughs>
อันในระบบปิดเนาะมันหันที่จันเคยเล่ามีเตาขนาดน้อยกับขนาดใหญ่เนาะใจถังแม่นกับเจ้าถังน้ำมันเนาะเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้าแม่น
จันให้ได้ลืมแหมน้อยเจ้าว่ามันเป็นจะได้เจ้า
อ๋อการเผาเนาะวิธีการเผาจะบอกเข้าค่ะ
เจ้า
นะคะถ้าเป็นเตาเล็กนะคะเตาเล็กมันเป็นเตาขนาดประมาณ100 ลิตรเนาะแต่ถ้าเป็นเตาใหญ่ก็จะเป็นเตาขนาด200
เจ้า
ลิตรนะคะและการออกแบบเตามันก็จะมาเหมือนกัน นะคะถ้าเป็นเตาเล็กจะมีแกนกลางของเตา เนาะแล้วก็จะมีการเจาะรูในแกนกลางของเตา นะคะเพื่อทำให้เกิดการถ่ายโอนความร้อน เนาะไปยังเศษวัสดุที่เราจะต้องเปลี่ยนเป็นไบโอชา ก้อยๆให้มันเปลี่ยนค่ะเราก็ มันน้อยคือ3 ชั่วโมงนะคะเพราะไม่ได้เผาโดยตรงเนาะแต่ถ้าเป็นเตาใหญ่
เจ้า
นะคะถ้าเป็นเตาใหญ่เราจะเผาประเมินค่ะเพราะเราใช้โดยตรงเราให้ความร้อนโดยตรงกับเศษวัสดุแต่เราจะมีฝาปิด นะคะมีฝาปิดกับมีปล่องอันเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้การสูญเสียความร้อนออกนอกเตา เพื่อความร้อนมันอยู่ในเตาฮะนะโอบอยู่ในเตาฮะนะ แล้วเอาความร้อนที่ได้เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนวัสดุจะเป็นไบโอชาเนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นไบโอชาค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ซึ่งมันบ่เหมือนกั๋น แต่ถ้าเฮาเผาในตี้โล่งอะ มันลามไปโวยขนาด แม่นก่อค่ะ เฮาเผากำเดียวนะ มันลามไปตึงตี้เลย เกษตรกรบางคนคุมไฟบ่ได้นะคะ
เจ้าแม่น
ลามก็ปล่อยมันลาม อันนี้คือความแตกต่างเจ้า
เจ้า อ๋อเจ้าแล้วก็ซึ่งเตาไบโอชาคำไทยอาจารย์ใช้คำว่าอย่างก็ถ่าน ชีวภาพอีก
ถ่านชีวภาพ
เจ้า
เจ้า
อันนี้คืออันก็เราจะได้อันถ่านที่อันเอาไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรโดยก็ได้โดยแม่นก็เจ้าหลังจากที่เราใส่เศษวัสดุในเตาขนาด100 ลิตรหรือว่า200 ลิตรนี้แล้วอาจารย์มาว่าสามารถไปใช้ในเรื่องของการเกษตรก็ได้อีแม่นก็เจ้า ผงถ่านที่ได้เจ้ามันเกิดประโยชน์ตัวอีกเจ้าอาจารย์เจ้า
แม่นเจ้า เจ้า แม่นเจ้า ก็คือไบโอชานี่เนาะใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรอย่างใดหนึ่งคือช่วยฟื้นฟูสภาพดิน นะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่ปลูกพืชไร่อย่างเช่นข้าวโพดกับข้าวเนาะ เขามักจะใช้สารเคมีเยอะอะค่ะมันก็จะทำให้ดินเราแข็ง ถ้าเราใช้ไบโอชาพุยลงไปในนาข้าวของเรามันก็จะไปเพิ่ม ให้กับดินลดความแข็งของดินลง
เจ้า
สองของไบโอชาก็คือเอาใส่กับปุ๋ยเอาไปผสมกับปุ๋ยเลยค่ะปุ๋ย2น้ำคุ ไบโอชา1น้ำคุ ถ้าตีนาเราเป็นพื้นที่อินทรีย์เกษตรหรือปลอดสารเราก็ใช้ปุ๋ยหมัก นะคะแล้วก็เอาปุ๋ยหมักใส่2คุ
เจ้า
ไบโอชาใส่1คุแต่ต้องดูพื้นที่ตัวนะคะถ้าพื้นที่ใหญ่ก็ต้องเพิ่มแต่อัตราส่วนจะเป็นจะอี2 ต่อ 1ถ้าปุ๋ยหมักเนาะพ่อแม่พี่น้องใส่4คุไบโอชาพ่อแม่พี่น้องต้องใส่2คุ ถ้าปุ๋ยหมักพ่อแม่พี่น้องใส่10คุไบโอชา ก็ใส่5คุเนี่ยค่ะ
เจ้า
ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของดินในพื้นที่เฮาตัวเนาะว่าพื้นที่เฮา1ไร่เฮาควรจะใช้ตะใดอะค่ะแต่สัดส่วนของปุ๋ยกับไบโอชาควรจะเป็น2 ต่อ 1 2ส่วนปุ๋ย1ส่วนไบโอชานะคะแล้วมันจะช่วยอะไรอย่างช่วยกักเก็บธาตุอาหารพืชค่ะ
เจ้า
แล้วมันอย่างใดอะกักเก็บแล้วอย่างใดเฮาก็จะได้แบบต้องใช้ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไป เฮาก็จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมของดินในพื้นที่เฮาได้ตัว
อืม
เกษตรกรบางคนนะคะถามอาจารย์ว่าถ้าเฮาใช้กับปุ๋ยเคมีได้ก็เฮาก็ใช้ปุ๋ยอาจารย์ว่าได้ในกรณีไหน ได้ในกรณีที่เฮาสามารถรักษาทรัพยากรดินได้ ไบโอชามันก็จะกักเก็บ ปุ๋ยไว้ในตัวมัน
เจ้า
เกษตรกรก็จะได้มาต้อง ก็จะได้ลดการใช้ปุ๋ยปริมาณปุ๋ยที่ใช้ก็จะใช้ได้อย่างเหมาะสมเพราะณปัจจุบันนี้บัดเดี๋ยวนี้นะคะ เกษตรกรจะใส่ปุ๋ยก็ต่อเมื่อเห็นผลผลิตมาก เมื่อใดที่เห็นว่าเฮ้ยใบมันเหลือง นั่นก็ค่ะใส่ปุ๋ยเลย
เจ้า เจ้า
ถ้าใบมันเขียวเฮามาใส่ปุ๋ยละแสดงว่าใบ มันยังมาตายตัวมันยังค่อยๆค่อยๆใหญ่ค่อยๆใหญ่อยู่นะคะ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของเกษตรกรในการใส่ปุ๋ยก็คือมองเห็นภายนอกของต้นพืชค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วต้นพืชเหลืองนะ ถามว่า ในดินถ้าหนามมันมีธาตุอาหารเยอะก็มันมีเยอะนะคะแต่พืชบ่สามารถเอาไปใจได้เพราะดินมันแข็งรากพืชมันบ่สามารถชอนชัยหาแหล่งอาหารได้จะยาค่ะอันนี้คือประโยชน์ของไบโอชาเจ้า
เจ้า อ๋อถ่านชีวภาพที่อาจารย์ว่าเตาในระเผาในระบบปิดเนี่ยนะเจ้าเนาะมีเต่าใหญ่เต่าน้อยที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังมันดีจะอี้นะเจ้าลดความแข็งกระด้างดินบะแข็งบะด้องอีนะอาจารย์เนาะดินก็ล้วนซุยปุ๊เอนะเจ้าเนาะก็ทำให้หากมันปุ้งโวยแม่งกะเจ้าหาอาหารได้ดีแล้วก็พืชก็ใหญ่โวยนะเจ้าอาจารย์เนาะอันก็อันแปลงปุ๋ยมักก็ได้เนาะเฮาบะเผาละเฮาก็มาแปลงปุ๋ยมักสองเฮามาแปลงเตาถ่านไบโอชาหรือว่าเตาชีวภาพกันเอามาปรับปรุงบำรุงดินก็ได้นะเจ้าแล้วก็ควันก็บ่มีนักตัวเนาะนอกจากนั้นอาจารย์ว่าเอาไปเนี่ยอย่างก็แก้ชีวภาพอีกเจ้ามันเป็นจะใดเจ้าจานเจ้า
เจ้า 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 แม่นเจ้าเจ้า เจ้า อ๋อ อ๋อทำแก้ชีวภาพเนาะ
เจ้า
เกยหั่นเนาะเป็นจะทำเป็นบ่อค่ะเป็นบ่อเลยแล้วเป็นก็จะเอาแก้เอาเศษวัสดุเนี่ยไปขว้างในบ่อแต่เป็นบ่อปิดนะคะแล้วมันก็จะต่อออกมาตรงปากบ่อนิดนึงเนาะ
เจ้า เจ้า
เอาเศษวัสดุไปใส่ในห้างมันก็เหมือนเป็นการหมักนะคะแล้วก็เอาเศษอาหารใส่ไปตัวเพราะเศษอาหารจะเป็นแหล่งของเชื้อจุลินทรีย์เนาะที่มันจะช่วยกิน วัสดุเปลี่ยนไปเป็นแก๊สค่ะ เขาก็เอาไปขว้างในห้างเขามีเศษวัสดุเขาก็ขว้างในห้างแล้วเขาก็ต่อออกมาเหมือนต่อแก๊สอะค่ะแล้วเขาก็ต่อแก๊สเนี่ยเข้าไปในเตาไฟบ้านเฮาเขาก็ใช้เป็นแก๊สหุงต้มได้เลยค่ะ
เหมือนกับเปิ้นว่าในฟาร์มปศุสัตว์อย่างเงี้ยเปิ้นเลี้ยงหมูเอียเนาะเจ้าอาจารย์เนาะเปิ้นก็
เจ้า
ต่อฮื้อ
เจ้า
อันขี้หมูนะเจ้ามันไหลไปในต่ออันนะแล้วไปอยู่ในโม่งในถังเปิ้นแล้วก็มีฝาตึ๊ดแล้วก็มีต่ออันแมนออกมาเอียเจ้าอันนั้นคือใจ
เจ้า
เปิ้นของก๊าซชีวภาพเนี่ยค่ะเจ้าอาจารย์เจ้า
แม่นเจ้าคือแก๊สชีวภาพ
อ๋อ จากขี้หมูเอเนาะเจ้าเนาะอันถ้าเป็นวัสดุเหลือทิ้งอย่างเฮานี่เฮาก็ทำได้เหมือนกันกับเจ้าจากวัสดุ
เจ้า ทำได้ค่ะ
อืมเจ้า
ทำได้ค่ะแต่เราต้องมีองค์ประกอบอันหนึ่งก็คือมูลสัตว์
เจ้า
อย่างที่พี่แสงเดือนอู้น้องว่ามันมีคนเนี่ยฟาร์มหมูแล้วเอาขี้หมูมากๆอย่างถ้าเรามีขี้หมูแล้วซ้ำดีค่ะเป็นแหล่งแบคทีเรียที่ดีแล้วเรามีเศษใบลำไยแห้งอ่ะอุ้ยเราเนี่ยได้เราก็ใส่ลงไปในบ่อไปกันเลย
เจ้า เจ้าอ๋อ
ใส่ไปได้เลยค่ะ
เอาศูนย์ด้วยกันก็ได้กับเจ้าอาจารย์เจ้าเนาะ
เจ้าเอาสูนกันเลยเจ้าได้ค่ะเศษอาหารก็ยังใส่ได้เปลือกผลไม้ก็ได้ค่ะ
เจ้าแล้วก็ เจ้า อ๋อค่ะเจ้า แล้วเมินกับเจ้าอาจารย์เจ้ากว่ามันจะได้ก๊าซชีวภาพออกมาคือเฮาได้ใจ
เจ้า
อาจารย์ต่อไปต่ออันหุงต้มแก๊สหุงต้มเฮาอีกก็ได้กับเจ้า
ได้ค่ะเอาไปทำอาหารจะอยากได้เลยเจ้าแทน LPG กับแก๊สหุงต้มบ้านเฮาได้เลย
อ๋อ เจ้าอ๋อ
จากที่พี่แสงเดือนอู้เนาะว่าเมินก็อยากมันก็จริงๆถ้ามันเกิดการหมักแบคทีเรียเฮาดีหมักได้วันสองวันมันก็ได้แก๊สละค่ะแต่ปริมาณแก๊สมันอาจจะนักพอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้แก๊สนักๆเราต้องมีหลายบ่อค่ะแต่อันก็บ่อที่เรามีได้มีก็ต้องมีขนาดใหญ่หน่อยนะเจ้า
เจ้า เจ้าอันนั้นก็อาจจะเหมาะสำหรับอันอย่างก็เกษตรกรที่เปิ้นทำฟาร์มอะไรอย่างใหญ่ๆตัวเองนะเจ้าเนาะมันเตื้อมัน
เจ้า
เลี้ยงหมูเงี้ยเนาะกลิ่นมันเหม็นออกมาคนแวดบ้านก็เหม็นอยู่ในก็ม่วนเองนะเจ้าเพราะนั้นเปิ้นก็แปลงบ่อใหญ่ๆเองเนาะมีระบบปิดระบบอะไรอย่างเปิ้นถ่ายน้ำอันล้างขี้หมูอย่างลงไปในห้างเองเนาะแฮมเมินมันก็อันเกิดแก๊สออกมาต่อไป
เจ้า
ในครัวเรือนเนี่ยกินก็ได้นะเจ้าแก๊สตรงนั้นเนาะอันนั้นก็เป็นแฮมระบบหนึ่งอีมันค่ะเจ้าอาจารย์เจ้าที่เราจะเอาเศษวัสดุเหลือทิ้งอื่นๆลงไปแถมก็ได้เนาะนอกจากนั้นเราเจ้าอาจารย์เจ้าเราจะจัดการวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดความยั่งยืนมีคำแนะนำอย่างเพิ่มเติมแห่มกับเจ้าท่านอาจารย์ในช่วงนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรีอินทโนเจ้าจาก
เจ้า แม่นเจ้า
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ท่านอาจารย์ก็ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมเจ้าเชิญต่อเจ้าช่วงท้ายเจ้าอาจารย์เจ้า
เจ้าจริงๆมีแห่งวิธียิ่งเนาะก็คือเอาไปทำเป็นถ่านเจ้าเอาไปทำเป็นถ่านเราก็จะได้แบบลดค่าใช้จ่ายในบ้านโดย
เจ้า
แต่งถ่านเอาคนเดียวนะคะมีเตาเผาถ่านแต่ว่าเตาเผาถ่านกับเตาเผาถ่านชีวภาพมาเหมือนกันนะคะถ้าเตาเผาถ่านเนี่ยจะได้น้ำส้มควันไม้ตัว แต่ถ้าเตาเผาถ่านชีวภาพจะมาได้น้ำส้มควันไม้นะคะแยกออกจากกันให้ได้นะคะถ้าใครเข้าใจผิดว่าเอาเตาเผาถ่านไปแปลงถ่านชีวภาพแล้วเอามาใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรนี่ใช้บ่ได้เลยนะคะ เพราะมันคนละอย่างกันสมบัติจะบ่ได้เหมือนกัน นะคะแต่วิธีแห่งวิธีหนึ่งที่สามารถลดได้เนาะลดแก๊สเรือนกระจกได้ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ก็คือเอาเศษวัสดุหมู่เนี้ยมาแปลงเป็นถ่านเจ้า ก็คือหมูถ่านอัดแท่ง นะคะเอามาใช้ในครัวเรือนก็ได้ นะคะหรือจะเอาขายก็ได้อันนี้ก็จะเป็นแห่งวิธีหนึ่ง นะคะที่จะช่วยจัดการเศษวัสดุให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเจ้า
อ๋อลืมอันก็อันนี้เนาะตอนเจ้าอาจารย์เจ้าบางคนที่เปิ้นอันพ่อแม่เปิ้นยะนาเอเนาะแฮมส่วนนึงเปิ้นก็เลี้ยงงัวอ่ะเจ้าอาจารย์เจ้าเปิ้นก็เอาพ่อแม่เปิ้นเกี่ยวข้าวแล้วไอ้เนาะเปิ้นก็เอาเฟืองมาอัดเป็นฟ่อนเอาให้งัวกินอ่ะเจ้าพองัวมันถ่ายมูลออกมาไอ้เนาะเปิ้นก็เอาขี้งัวน่ะไปใส่ในโต้งในที่เปิ้นยะนาอ่ะเจ้าเหมือนกับว่า
เจ้า อันนี้ เจ้า เจ้า
อันไปเพิ่มปุ๋ยคอกให้กับในโต้งเปิ้นตัวเอเจ้าอาจารย์เจ้าเหมือนกับว่าใจวัสดุเหลือทิ้งให้เกิดประโยชน์เจ้าอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันอีกกับเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
ได้ค่ะ อันนี้ซ้ำดีค่ะ เหมือนเป็นเกษตรหมุนเวียนเนาะค่ะ
<laughs>
เหมือนเป็นเกษตรหมุนเวียนเลย เฮาปลูกข้าว เฮาได้ข้าวตัวเอาไปขาย เอาไปกิน แล้วเฮาก็เจอเศษวัสดุ เฮาก็บ่เผา เฮาก็บ่ขว้าง เฮาเอาไปให้งัว งัวกินปุ๊บถ่ายออกมาเป็น หมู มาใช้ต่อในพื้นที่เกษตรของเฮาเองนะคะอันนี้เป็นฮ้องเหมือนเศรษฐกิจหมุนเวียนซ้ำดีเลยค่ะอันนี้ซ้ำลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าเฮาบ่เผาเนาะ เน้นให้วัวเอาบางที่เป็นกะอัดเป็นฟางก้อนขายนะคะ
เจ้า แม่นเจ้าแล้วบางตี้เปิ้นก็เอาไปอันลบเนาะอย่างเกษตรกรเปิ้นปลูกหอมเอียเจ้าจานเจ้าเปิ้นก็ลบอันเปิ้นก็อันปลูกหอมเสร็จเปิ้นก็เอาเฟืองลบลบลบเนาะหดน้ำลงไปเอียเจ้า
เนาะ เออแม่น เจ้า แม่นค่ะเอาไป
โอ้แถบเมินมา อันหอมเตรียมก็ขึ้นมาเว้ยเนาะอันเปิ้นให้กินผักป้อมเปิ้นก็หว่านผักป้อมไปแหมหดน้ำกำก็ได้เก็บตึงผักป้อมเก็บได้ตึงอันอย่างก็หอมเตรียมเอียเจ้าตามหิมหิงเปิ้นก็หว่านเม็ดผักกาดไปผักกาดจ้อนพ่องกะหล่ำปีกะหล่ำดอกเอียเจ้าเหมือนก็เป็นภูมิปัญญาป้าอุ้ยแม่อุ้ยที่เปิ้นแยะกันเอียเจ้าเอามาลบแปลงหอมเตรียมเอียเจ้าเฟืองนะเจ้าเปิ้นขายตัวเองเนาะ
<laughs> เจ้า เจ้า แม่นค่ะ ได้ แต่ฟางข้าวนี่เฟืองเจ้าเฟืองเปิ้นก็ขายค่ะ
เจ้า เจ้า
เฟืองนี่นะเอามาลบอย่างที่แสงเดือนอู้นี่ดีเลยนะคะแต่จะไปลบหนาเกินเนอะ เพราะถ้าลบหนาเกินมันจื้นเนาะเดี๋ยวตั้งลุ่มๆมันก็จะเป็นหาแหมเมาะเนี่ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบคทีเรียหน่วยมาใหญ่แหมเมาะอย่าเพราะมีเกษตรกรเอาไปลบบัดเต้าค่ะ ลบบัดเต้าแล้วลบหนาเกินช่วงนี้มันฮ้อนเนาะเปิ้นก็บอกว่าเออเอาฟางหนาๆนะมันจะได้อุ้มน้ำได้ง่ายกลายเป็นว่าบะเต้าติดเชื้อค่ะ
<laughs>
มาใหญ่ใหญ่หน่วยมางามถามว่าใหญ่ก็มันก็น้อยกว่าปกติแต่มันหน่วยมันบ่ค่อยงามในมันบ่ค่อยแดงเนี่ยค่ะก็จะเป็นจะอี้ไปแหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาลบเนี่ยก็เอาลบบางๆบอกให้มันคุมอุณหภูมิในดินได้
เจ้า
เมื่อวันกับเมื่อคืนบอกให้มันต่างกันนั่งอี้ก็พอเจ้า
เจ้ารวมถึงใบไม้ใบหญ้าเนาะอันเฮาตัดหญ้าอย่างแล้วเฮาก็เอาคลุมเก๊าไม้เฮาได้อยู่เอนะเจ้าเนาะโดยเฉพาะส่วนลำไยส่วนไม้ผลเอเนาะตัดหญ้าแล้วเฮาก็คลุมหรืออันก็กองไว้หิมๆเฮาแปลงปุ๋ยหมักพอมันย่อยสลายเฮาก็เอามาอุยตามพื้นลำไยอีกก็ได้แม่นก็เจ้าตามส่วนไม้ผล
เจ้า ได้ค่ะ
ต่างๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการบริหารจัดการวัสดุเหลือทิ้งเนาะในการเกษตรโดยแล้วก็ในบ้านในจองที่อาจารย์เล่าให้ฟังแปลงปุ๋ยหมักก็ได้แก๊สชีวภาพก็ดีเตาไบโอชาหรือว่าเป็นถ่านชีวภาพเนาะปรับปรุงบำรุงดินได้
เจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเตาถ่านก็ได้น้ำส้มควันไม้เตยแล้วก็มาแปลงถ่านเตยนะเจ้าแล้วก็เป็นวัสดุคลุมดินนะเจ้าเพาะเห็ดก็ได้เนาะเจ้าเนาะเฟืองเอามาเพาะเห็ด
เจ้า แม่น เจ้า
<laughs> หันกรมส่งเสริมบอกว่าลดเผาได้5ดีเจ้ากรมส่งเสริมการเกษตรบอกว่า
<laughs>
อันอย่างก็อันสุขภาพดีดินดีอย่างก็ สิ่งแวดล้อมดีรายได้ดีอย่างเจ้าอากาศก็ดีเนาะเพราะนั้นก็
เจ้า
มาทำปุ๋ยหมักวัสดุเพาะเห็ดก็ได้เป็นพลังงานทดแทนก็ได้นะเจ้าอาจารย์มีอย่างเพิ่มเติมช่วงท้ายเพื่อเกษตรกรป้าอุ้ยแม่อุ้ยครอบครัวมกเฮาสนใจงานอันเกี่ยวกับไบโอชาที่อาจารย์ทำงานวิจัยหรือว่าเรื่องอื่นๆเนาะที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรีอินทโนอาจจะติดต่อผ่านช่องทางไหนจะได้พ้องเจ้าอาจารย์เจ้ากับงานวิจัยที่อาจารย์อู้มา
เจ้า อ๋อ เจ้าถ้าเกิดอยากมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือแลกเปลี่ยนความรู้กันก็สามารถติดต่อได้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้โดยตรงเลยเจ้ามีชื่อ อาจารย์ธนู แล้วก็ติดบอกกับคณะได้เลยค่ะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันแต่สุดท้ายนี้เนาะก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องแม้ว่าจะเป็นผู้สูงวัยเข้าใจอย่างยากเลยค่ะแต่ขอให้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะคะเพราะมันจะส่งผลกับลูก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 หลานๆเฮาเนาะลดการเผาลงน้อยสักน้อยเตอะอะค่ะ
เจ้า
มันก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมเฮาดีขึ้น
ได้ เจ้าเนาะก็อันดินดีน้ำดีเนาะสุขภาพเกษตรกรก็ดีผลผลิตก็ดีเนาะหากมันปุ้งโวย
เจ้า เจ้า
พืชก็ใหญ่โวยนะเจ้าเพราะนั้นก็ช่วยกันลดการเผานะเจ้าพื้นที่เกษตรเริ่มถึงในบ้านในจองของเฮากวาดต้อมๆฮื้อไก่มันขี้แถวหั่นก็ได้นะเจ้าเลี้ยงไก่ตัวนะเจ้า
เจ้า
มันก็ได้มูลมันตัวเนาะแล้วก็ดินก็ดีเจ้า
แม่น
บะลำไยก็หากปุ้งโวยเนาะเจ้าอันดูต่างใหญ่วันใหญ่ขึ้นนะเจ้าผลผลิตก็ดีถ้าจะเติมปุ๋ยเคมีหน่อยก็บ่เป็นอย่างเนาะก็สามารถควบคู่กันไปได้เป็นเกษตร
เจ้า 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 เจ้า
GAP ที่มีความเหมาะสมนะเจ้าเอาเป็นว่าท่านฟัง
เจ้า
ให้รู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัชรีอินทโนท่านอาจารย์ประจำหลักสูตรนวัตกรรมเคมีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์ท่านอาจารย์ได้ก็เจ้าท่านอาจารย์เจ้า
0946197947 เจ้า
แห่มกรรมเจ้าอาจารย์
0946197947 เจ้า
เจ้าก็ติดต่อท่านอาจารย์ได้เลยเนาะ 0946197947 นะเจ้าท่านอาจารย์ก็มาในส่วนของสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์สุวรรณรักษ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้และทีมงานคอยประสานให้นะเจ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชม บทความเกษตรทางอากาศกู้วันติ๊ด ตอนเตี้ยงเกิ่งจนถึงบ่ายโมง สถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลก ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ ทีมงานสถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน ปะกันได้ในเตื้อหน้า ยินดีจัดนัก สวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบ้านเฮาบ้าถั่ว จิ้นส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วจนมากาดนัดหมอกอ ของกิน ปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด-19 เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้ กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสปะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053-040-228 แล้วพบกันนะเจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลบทิ้งซึ่ง